โอ้ยสุดยอดเลยอะนี่สินะที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ Lenovo Y Series แถมยังมาพร้อมกับระบบ CPU Core i7 อีกด้วย นี่ อันนี้เลย ระบบการ์ดจอในระดับ GTX บอกเลยว่าเล่นเกมต้องไม่กระตุกแน่ๆ อยากได้อะโอ้ย
แม่ฮะ
ใครเรียกอะไรอะ ไม่มีมั้งหูยสุดยอด เฮ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะโอ้โหยนี่มัน Lenovo Yoga Tablet T นี่เป็นระบบแบบตั้งอัตโนมัติ เดี๋ยวลองเล่นดูดิอุ้ยเป็นแท็บเล็ตที่มีเกมเยอะด้วยอ่ะสามารถโหลดอะไรก็ได้สินะ
แม่ได้ยินบิ๊กบอยไหมเนี่ย
อะไรวะงุงงิงงุงงิง โอ้ สุดยอด โอ้โหใครเอาของดีๆมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้โห นี่เลยแฟลบเล็ตแฟลบเล็ตคืออะไรมันเป็นกึ่งแท็บเล็ตกึ่งสมาร์ทโฟนนี่หว่าแถมหน้าจอยัง 6.8 นิ้วอีกด้วย นี่เรียกได้ว่าเล่นเกมไปไม่ปวดตาแถมยังกดง่าย อยากได้จริงๆเลยอ่ะใครเอาของพวกนี้มาตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยขโมยเลยดีไหมเนี่ย ไม่มีใครเห็นเว้ย เอาไปต่อดีกว่า
แม่
ว่าไง เดี๋ยวแม่ขโมยของก่อนรอแป๊บนึง อุ้ยเดี๋ยวอันใหญ่เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยแป้งก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเอง หรือว่าเป็นของขวัญให้กับคนอื่นนะคะ หรือว่าจะยืมเงินคนอื่นมาซื้อของขวัญวันปีใหม่ก็ได้นะคะ ช่วงโปรโมชั่นวันคริสต์มาสนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นที่1นะคะซื้อ Lenovo Yoga 500 หรือว่า 900 นะคะ หรือว่าจะเป็น Lenovo All in One นะคะ 700 ก็รับไปเลยเจ้านี่ External Hard Disk นะคะ1 TB มูลค่า 1,990 บาท คุ้มสุดๆเลย โปรโมชั่นที่ 2 นะคะสำหรับแท็บเล็ตไม่ว่าจะซื้อ Lenovo นะคะ Tab 2A8 Miix 300 หรือว่า Yoga 3 นะคะ ก็รับไปเลยแฟลชไดรฟ์32 กิก เอาไปโหลดเพลงโหลดหนังโหลดอะไรก็ได้ เย้ โปรโมชั่นที่ 3 รับไปเลย backpack นะคะ กระเป๋าสุดเท่จาก Lenovo เพียงแค่ซื้อ Lenovo นะคะ IdeaPad 100S ก็รับไปเลย กุ้งกุ้งกุ้ง
และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ Lenovo All-in-One C260 Phablet Plus และ IdeaPad 305 ก็รับนี่ไปเลยฟรีๆ Power Bank พลังช้างสุดฟรุ้งฟริ้งเสียบดังปูดปูด มูลค่า 890 บาท และสุดท้ายสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ Lenovo G4030 All in One 300 และ H5050 ท่านจะได้รับของสุดพิเศษอย่างเมาส์ไวเลสฟรีดฟราดฟูดฟรูดมูลค่า 550 บาท
เป็นไงบ้างคะโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามีของแถมมากมายเลยคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะสำหรับ Lenovo นะคะก็ยังมีกิจกรรมดีๆ อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่อยากได้สติกเกอร์ไลน์ไหนนะคะ ให้ add Lenovo Thailand ไปนะคะ แล้วก็ไปบอกว่าผมอยากได้สติกเกอร์ลายนี้ลายนี้ลายนี้100คนแรกนะคะ ก็รับสติกเกอร์ไลน์ไปฟรีๆเลยค่ะ ใครอยากร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ add ไลน์ไปเยอะๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแป้งต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปบิ๊กบอย เราจะได้ออกไปนอกโลกกันแล้ว